เฮียจานกลมห้าจานเปห้า
ข้าวหกไอ้ข้าวสี่
อ๋อจานเปห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
แล้วน้ำอีกสามขวด
นานร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ก็ข้าวต้มสอง
ข้าวต้มสองข้าว
ข้าวสวยสอง
ร้อยเป็ดร้อยเก้าสิบ
สวยสอง ร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ยังไม่ถึงสองร้อยร้อย
อิ่ม
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบพอร้อยเก้าสิบพอเก้า
ไม่ถึงสองร้อยสองร้อยมีเงินเหลือ ผมมาร้านเฮียเนี่ยมีเงินยี่สิบบาทหนึ่งมื้อผมมีเงินเหลือกลับบ้าน
ใช่ใช่
ข้าว สองถ้วยหกบาท
สองถ้วยหกบาท
ไก่กับข้าวสิบบาท
กับเก้าสิบบาท
สิบหกบาท
ทานได้เลยอืม
ผมมีเงินเหลืออีกสี่บาทหนึ่งมื้อ
ใช่ใช่
น้ำฟรีด้วยน้ำเปล่าฟรี
น้ำก็มีกิน
<laughs>
วันนี้เราจอดรถที่ถนนท่าดินแดง
ถนนท่าดินแดงนะครับเรามาที่ร้านก็แค่ข้าวต้มก็แค่ข้าวต้มนะครับก็คือมีที่จอดรถข้างๆนะครับพี่กุ้งมีที่จอดรถข้างๆ
อ่า อ่า อ๋อโอเค
แต่ถ้าไม่มีนะครับก็มีที่จอดรถฝั่งโน้นเป็นรายชั่วโมงนะครับที่นี่มายังไงง่ายๆไหมครับเมื่อกี้นี้ผมลองกดลอง search ดูว่าก็แค่ข้าวต้มขึ้นมาใน Google Map เลย
อ๋อ
นะครับกดเลยครับวิ่งมานะครับอันนี้มาถูกแน่นอนไม่ต้องกลัวหลงนะครับ
หน้าหน้าร้านเขาก็จอดได้ใช่ไหม
หน้าร้านจอดได้ครับหน้าร้านจอดได้แต่ว่ามันมีป้ายรถเมล์นะมีป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็มีช่วงว่าง
อ๋อจะอยู่มันจะเออเลยป้ายรถเมล์มาหน่อย
แต่ถ้าไม่ได้ก็ฝั่งโน้นมีที่จอดนะครับ
ได้ โอเค
ร้านก็แค่ข้าวต้มแต่ไม่ได้มีแค่ข้าวต้ม
ข้าวต้ม <laughs> โอเคต้องลองต้องลอง
ต้องลองครับต้องลอง
โอ้โห กับข้าวเยอะมากนี่มันเกินสิบยี่สิบแล้วเนี่ย
ร้านก็แค่ข้าวต้มที่ไม่ใช่มีแค่ข้าวต้ม
นี่ร้านข้าวต้มเขาโอ้โหเยอะมากเลย
สุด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 จริง
เราสั่งเลยคนเริ่มเยอะแล้ว
อ่าสั่ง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 
เอาเราต้องถือถาดมาอย่างนี้นะแล้วเราก็สั่งเอาอะไรของโค้ดกดเอาสั่งเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ถือถาดเองแบบกลมเอาคนเอาคนละห้าอย่างก่อน
เอาคนโอเคโอเคพี่เอาผัดขิงไก่ผัดเม็ดมะม่วงยำกุ้งแห้งค่ะเอาผัดเห็ดค่ะผัดเห็ดแล้วก็วุ้นเส้นอ่าขอบคุณค่ะ
พี่พี่เลือกก่อนเอาอะไร
<laughs> เราได้แล้วรีบไปก่อนนะ
เอาปลาดุกครับ แล้วก็นี่ปลาแล้วก็ผัดกะเพรา แล้วก็นี่ครับไก่ แล้วก็เครื่องในครับ
เอาข้าวต้มมาเลยโค้ชั
มาแล้วคร บข้าวต้มครับพี่กุ้ง
โอเค โอเคมา ข้าวต้ม
ข้าวต้มครับ
สองถ้วยมาข้าวสวยสองถ้วย
ข้าวสวย
แบบนี้
ราคาราคาเป็นไงบ้างครับพี่
คือถ้าเป็นจานเปเนี่ยจานละยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ถ้าเป็นจานกลมจานละสิบบาท
สิบบาท
รวมกันทั้งโต๊ะเนี่ยร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับสอง สามสี่หกแปดสิบ
<laughs> สุดยอดนะมีโอ้โหหมูกระเทียมมีผัดปลาดุกมีผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มียำกุ้งแห้ง
ครับ อืมเริ่ม
<laughs> เยอะไปหมดแล้วพี่จะกินหมดไหมเนี่ย
นี่ครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่ครับ
แต่พี่ต้องชิมก่อน พี่ชิมพี่อยากกินยำกุ้งแห้งว่าเป็นไงบ้างพริก
อืม อืมหอม
อือหือ อือหือแซ่บมากอือหือ
สุดๆต้องบอกว่า
สุดยอดเลย
คุ้มเกินราคา
อุ้ยรสชาติเขาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ลองเม็ดมะม่วงนะ อุ้ยไก่เขาหมักด้วยนะ หมักด้วย
อิจฉาต้องบอกว่าอิจฉาคนท่าดินแดง
เนาะ อยู่ที่ถ้ามีอย่างนี้ที่บ้านเรานะโอ้โห
อิจฉามีร้านแบบนี้ สบาย
อันนี้แค่สิบบาทมีที่ไหนขายในโลกนี้ถูกที่สุดในสามโลกแล้ว
สุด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 
อืมจานกลมสิบบาทนะคะนี่
อืม
ห้าจานเนี่ยห้าสิบบาทเอง จานเปเนี่ยยี่สิบบาทเอง ห้าจานหนึ่งร้อยรวมกันแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ได้กินกับข้าวสิบอย่าง
ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สิบอย่าง
<laughs> สุดยอด
สุด ผมไม่ได้มองแค่เรื่องราคานะครับพี่กุ้ง
รสชาติเป็นไงแจ่มนะ
ผมมองเรื่องรสชาติที่ดีแล้วก็
เออสุดยอด
ความหลากหลาย
อืม
เพราะเราขายราคานะครับความหลากหลายสมมตินะถ้าผมเป็นคนแถวนี้นะ
อืม
ร้านขนาดนี้เดือนหนึ่งกินไม่ซ้ำวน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 กลับไป
ไม่น้ำหรอก ใช่ อืม นี่แค่ส่วนเสี้ยวเดียวเองนะเนี่ย
นะยุคนี้ ใช่
ถ้าเห็นแล้วหน้าร้านเขาโอ้โหตายเราสั่งไม่ถูกกับตาลาย
ใช่ เยอะมาก เจอหน้าร้านทำไม่ถูกเลยอันนี้เขามียำอีกนะเรายังไม่ได้สั่งยำ
ยำใช่ไหมก็พี่ได้ยำถ้าเทสอันนี้ได้โอเคแล้วทุกอย่างก็คือยำทุกอย่างรสชาติจัดจ้านมาก
ใช่มียำด้วยมียำด้วย ยิ่งกินยิ่งกินแล้วยิ่งรู้สึกเหมือนผมไหมว่าอิจฉา
หาคนแถวนี้ใช่ไหม
อิจฉาคนแถวนี้จ้ะ
แถวนี้แถวไหน
ท่าดินแดง
ท่าดินแดง
ใช่ไหมนะอิจฉา
ที่ฝั่งธน
อืมอ่ะช่วงรอย่อยผมถามพี่กุ้งนิดหนึ่งพี่กุ้งมีมีวิธีดูแลลูกทีมยังไงคือผมเป็นลูกทีมพี่กุ้งนะทำงานทำงานประกันค่อนข้างมีความสุขพี่กุ้งมีแนวคิดยังไงกับการดูแลลูกทีม
ลูกทีมเหรอก็ทำให้ลูกทีมมีความสุขแค่นั้นเอง <laughs> ง่ายๆเลย <laughs> เออ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเวลาเวลาผมเอาอย่างง่ายๆเนี่ยวันนี้เลยผมยืมมาอะไรบูธพี่กุ้งใช่ปะ
อืม เออ
พี่กุ้งก็ให้
ใช่
แล้วพี่ให้ผมแล้วพี่เอาที่ไหนใช้
ของพี่ก็จะมีการตลาดหลายอย่างมันเยอะ
อ
ออนไลน์หืน้าร้านออนไลน์หน้าร้านของพี่ก็มีออนไลน์ก็มีคือยังไงอ่ะเราจะเปิดร้านยังไงก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเราก็ทำทำได้สีกรุงเนี่ยเราใช้เปิดทางทางไลน์เอาไลน์แอดก็เป็นหน้าร้านคือโฟลเดอร์หนึ่งก็เป็นหน้าร้านหนึ่งอย่างเงี้ยไลน์แอดหนึ่งก็เป็นหน้าร้านหนึ่งอย่างเงี้ย
ม อืม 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 อ่ะ
เราทำแล้วเราก็มาอย่างนี้ฟรีสไตล์ได้ใช่ไหมเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้า
แล้วสมมติ สมมติผมเป็นลูกน้องสายตรงพี่แต่สมมติถ้าผมมีลูกทีมผมพี่ยินดีสอนเหมือนสอนผมไหม
แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> แทบจะวิ่งเข้าไปบอกเลยไม่ต้องมาถามด้วยซ้ำ
นะโอเคเลย
<laughs> นี่แหละสีกรุงมันเป็นเหมือนครอบครัวนะมันทำงานง่าย
อืม ครับ
มันง่ายมากถ้าเขาได้มาสัมผัสนะเขาจะรู้ว่ามันง่ายเพราะมันมีระบบรองรับเยอะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้
อืม แล้วผมก็มาคิดอีกอย่างหนึ่งพี่ร้านเนี้ยก็แค่ข้าวต้ม
ใช่ อืม
ยี่สิบบาทอิ่มท้องแต่สีกรุง สองร้อยอุ่นใจ
สองร้อย
ใช่ไหม
ต่อยอดได้เป็นแสนสองแสนนะจะบอกให้ใช่
สองร้อยได้หนึ่งปีนะ สองร้อยได้หนึ่งปีอันเนี้ยยี่สิบได้หนึ่งมื้อ
ได้หนึ่งมื้อ
ตัวต่างคนต่างมีดีของเราก็มีดี
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้า
สองร้อยอุ่นใจ
สอง <laughs> สองร้อยตลอดชีพต้องเข้ามาสัมผัสอ่ะมันถึงจะรู้เพราะว่าคนนอกๆไม่รู้ใช่ใช่ที่เรารู้จักกัน
นะครับ อืม ต้องแบบผมไง สี่ปีที่เรารู้จักกัน นะครับก็ขอบคุณ
สุดยอดจ้าจ้า
มากๆคิดแค่เสียหายครับเฮีย
ครับผม
เฮียจานกลมห้าจานเปห้า
ข้าวหกไอ้ข้าวสี่
อ๋อจานเปห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
แล้วน้ำอีกสามขวด
นานร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ก็ข้าวต้มสอง
ข้าวต้มสองข้าวสวย
ข้าวสวยสอง
ร้อยเป็ด
สอง
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองบาทร้อยเก้าสิบ
ร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ยังไม่ถึงสองร้อยร้อย
อิ่มไม่ถึงสองร้อยสองร้อยมีเงินเหลือ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบพอร้อยเก้าสิบพอ
เฮียขายเงี้ยเฮียได้กำไรเหรอ
ก็พอได้นะ อาศัยว่าจำนวนเยอะครับจำนวนเยอะ
มันเนาะโอ้ยเฮีย
อ่าอาศัยขายเยอะอาศัยขายเยอะ
หนูอยากให้มีอย่างเงี้ยแถวบ้านหนูจังเลย
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะที่มานี่ก็ลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นแหละเพราะว่าอ่าเพราะว่าเราก็เคยขายมา
ใช่ไหมโหแล้วอาหารก็ฝีมืออร่อยด้วยนะเฮียรสชาติดีมาก
ก็ <laughs> ก็พอประมาณได้อยู่
เดี๋ยวก่อนเขาลูกค้าเก่าเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็ผมเนี่ยตรงเนี้ยเปิดมาสามปี
ค่ะ
ขายแนวนี้นะสามปีแต่ผมขายข้าวแกงมาก่อน
สามปี อืม
อ๋อ
ขายข้าวแกงมาประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วผมขายท่าน้ำ
อ๋อ
ท่าน้ำท่าแดงทำไมไม่ขึ้นราคาล่ะเขาหนึ่งเขาขึ้นกันหมดแล้วในซอยก็ขึ้นกันหมดแบบเอาไม่ผมขายยี่สิบ
ใช่ อืม
ก็ตามนี้เพราะว่าเออก็เราก็ช่วยคนรากหญ้าอะไรประมาณนี้แหละอืม
ใช่ผมอิจฉาคนแถวนี้มากเลยนะ ผมจริงๆนะ
<laughs>
จากความรู้สึกผมจริงๆแล้วว่า เชื่อไหมว่าผมมาร้านเฮียเนี่ยมีเงินยี่สิบบาทหนึ่งมื้อผมมีเงินเหลือกลับบ้าน
ครับ ใช่ใช่
ข้าว สองถ้วยหกบาท
สองถ้วยหกบาท
ไก่กับข้าวสิบบาท
กับเก้าสิบบาท
สิบหกบาท
ทานได้เลยอืม
ผมมีเงินเหลืออีกสี่บาทหนึ่งมื้อ
ใช่ใช่
น้ำฟรีด้วยน้ำเปล่าฟรี
น้ำก็มีกิน
<laughs> ก็เราก็ช่วยช่วยคนจนนั่นแหละคนคนที่ก็ไม่รายได้น้อยอะไรประมาณนี้แหละนะช่วยช่วยกันไป
ก็ แล้วขอบคุณจริงๆ
ค้าก็เนี่ยมามากัน
อิจฉาคนที่นี่
มากันอะไรเงี้ย
ที่นี่ที่ไหนเฮียเปิดเมื่อไหร่
เราอยู่ท่านแดงเออเราเปิดสี่โมงครึ่ง
วันไหนบ้างคะ สี่โมงครึ่ง
ถึงถึงห้าทุ่ม
ถึงห้าทุ่ม
จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
อ่าพักผ่อนพักผ่อนให้เด็กๆพักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะสอบถามหรืออะไรเส้นทางก็ศูนย์
อ๋อโอเค
แปด หนึ่ง สี่ศูนย์
อ๋อ
แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมผมชื่อตุ๊ ชื่อตุ๊นะครับ
เฮีย
<laughs> เฮียตุ๊
ร้านก็แค่ข้าวต้ม
เฮียตุ๊ใช่ไหมคะ
ก็แค่ข้าวต้มแต่ไม่ใช่มีแค่ข้าวต้ม
<laughs> ใช่ ใช่ครับโอเคครับผมขอบพระคุณมากขอบพระคุณ
โอเค ขอบคุณมากครับเฮีย
ขอบคุณมากค่ะเฮีย
มากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เราเราบอกเราบอกเขา
กินใจครับสั่งกลับบ้านฝากลูกสาวฝากคุณภรรยาหกอย่างร้อยยี่สิบบาท
ทุกอย่าง
ร้อยยี่สิบบาทผมเดินตลาดนัดบ้านผมได้สั่ง หกถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อย่างอย่างปูผัดผงกะหรี่เนี่ยขายได้ได้ไง
จะ ยี่สิบบาท ใช่สุดยอดสุดจริง